มีกล้วยของโปรดแบบนี้นกปรอดหัวโขนมาพร้อมกันหลายคู่เลยค่ะ
โอ้โห เพื่อนๆ หลายคู่เลยค่ะ โอ้โห <laughs> โอ้โห เพื่อนๆคะ มาหลายคู่เลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> หนึ่งคู่ คู่นี้เป็นคู่พ่อแม่นกที่เคยมาวางไข่ที่กล้วยไม้นะคะ
อุ๊ย น่าจะไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆ ดูลายที่หางแล้ว2ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ทั้งคู่เลยนะคะ เพราะว่าเขาร้องเสียงเหมือนกันด้วยนะคะ ตอนนี้คือมีมาหลายคู่มากๆเลยนะคะ จนสับสนแล้วค่ะ
แล้วก็ มีคู่อื่น อันนี้ก็จะ มีทั้งคู่นี้จะเป็น นกปรอดหัวสีเขม่าค่ะ แล้วก็ นี่ก็เป็นนก ปรอด หัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกนะคะ อีกคู่หนึ่ง แบ่งกันกินจ้า สลับสลับกันแบ่งกันกินนะ อย่าแย่งกัน เพื่อนกันอยู่ด้วยกัน แบ่งกันกินจ้า โอ้ พร้อมกันเลยแสดงว่าคู่นี้เป็นคู่กันนะคะ ถ้าไม่ใช่คู่กันเขาจะไล่กัน โอ้ยเห็นเขากินกล้วยแบบนี้ ดีใจจังเลยค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลย โอ้น่าจะชอบน่าดูเลยนะคะ โอ้ยกินกันอย่างอร็ดอร่อยเลยอะ กล้วยก็สีคล้ำเร็วจังเลย เพิ่งจะ เอามาวางเมื่อตอนเย็นเองนะคะ พอดีไปหาซื้อกล้วย ฝนตกหนักมากๆเลยมาถึงก็มืดละ แต่ก็ เป็นห่วงเขา อยากให้เช้ามาแล้วเขามีกล้วยกินค่ะ ก็เลยเอาไปแขวนให้ ตั้งแต่ เมื่อคืนนะคะ ยังไม่ได้แกะไม่ได้อะไรตามที่พี่ๆแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็มืดแล้วด้วยนะคะ ก็เลยรีบวางรีบแขวนนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องเติมน้ำในอ่าง น้ำเริ่มลดนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะ แต่ว่า อ่างน้ำก็ไม่เต็ม เขาชอบมา เล่นน้ำในอ่างค่ะ มาอาบน้ำเล่นน้ำกันนะคะ โอ้โห สนุกสนานเลยค่ะ อ่างนี้เลยอดเลี้ยงปลาเลยนะคะ <laughs> เห็นนกมากินน้ำเยอะมาเล่นก็เลย ปล่อยให้เป็น ที่เล่นแล้วก็ที่กินน้ำของนกไปนะคะ งดการเลี้ยงปลาไปก่อนค่ะ เติมน้ำให้น้องนกก่อนค่ะ โอ้ ต้องเอาพวกตะไคร่ เศษ พืชพันธุ์ไม้ที่ เหี่ยวแล้วก็เน่านะคะ ออกด้วยค่ะ ก็คอยหมั่นเติมน้ำ ให้พวกเขาเต็มๆค่ะ เพราะว่าพวกเขาชอบมาดื่มน้ำแล้วก็มาเล่นน้ำในอ่างนี้นะคะ <laughs> เราเห็นเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ ก็จะปล่อยให้น้ำไหลแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อล้างเอาพวกน้ำที่ เก่าๆแล้วก็ไม่ค่อยสะอาดนะคะ ให้ไหลออกไปค่ะ แล้วก็น้ำใหม่จะได้ใสๆนะคะ เขาจะได้มาดื่มแล้วก็เล่นอย่างสนุกแล้วก็มีความสุขชื่นใจมากๆนะคะ กับน้ำใหม่ๆที่เติมให้ไปค่ะ
พอเห็นเขามาเล่นกันที่สวนนะคะ มากินกล้วยมาดื่มน้ำมาเล่นน้ำกันนะคะ มาเป็นคู่ๆดูแลกันน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ แล้วก็ร้องเสียงเพราะๆให้ได้ฟังนะคะโหแค่นี้ก็มีความสุขใจสบายใจมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุขมีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมมั่งคั่งค่ะ แล้วพบกันใหม่กับช่อง Rose Aesthete นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย